สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Samsung มาแนะนำกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ Samsung บอกว่าทำมาเพื่อแฟนๆ ของ Samsung Galaxy S20 Series โดยเฉพาะเลยนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S20 FE 5G หรือว่าตัว Fan Edition เครื่องนี้นี่เอง อะไรที่แฟนๆ อยากได้นะครับ Samsung ใส่มาให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่ใช้งานได้อย่างลื่นไหล 120 Hz กล้องที่ถ่ายออกมาได้สวยระดับโปร รวมถึงชิปเซ็ตอย่าง Snapdragon 865 ก็มีอยู่ในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ด้วยครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ ฟีเจอร์ที่อยู่ในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ก็ให้มาอย่างครบถ้วนเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือเรื่องของราคา ไม่เพียงแต่ราคาจะเปิดมาดีแล้วนะครับ ยังมีโปรโมชั่นพรีออเดอร์อีกด้วยนะครับ ว่าแต่จะเป็นอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้น ติดตามชมในรีวิวได้เลยครับ สำหรับ Galaxy S20 FE หรือว่าที่ย่อมาจาก Fan Edition เนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่สเปคที่ทำมาเอาใจแฟนๆ เท่านั้นนะ แต่ว่ารวมถึงสีสันด้วยนะครับ ใครที่บ่นว่าตอน S20 S20 Plus เนี่ยมีสีให้เลือกน้อยนี่เลยครับ จัดไปเลย 6 สี อย่างในมือผมนี่นะครับก็คือสีเขียว Cloud Mint นะครับ เป็นสีที่ออกพาสเทลหน่อยๆ ก็สวยเลยเชียวละส่วนอีก 5 สีที่เหลือนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสีน้ำเงิน Cloud Navy สีแดง Cloud Red สีม่วง Cloud Lavender สีส้ม Cloud Orange แล้วก็สีขาว Cloud White นะครับว่าแต่คุณผู้ชมเนี่ยชอบสีอะไรมากที่สุด ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับสเปคของ Samsung Galaxy S20 FE นะครับจะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยก็คือรุ่น 4G LTE กับรุ่น 5G หลักๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันที่ชิปประมวลผลนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่น 4G LTE เนี่ยจะใช้ชิป Exynos 990 ตัวเดียวกับใน S20 กับ S20 Plus นั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดใครซื้อรุ่น 5G ก็จะเป็นชิปจากทาง Qualcomm Snapdragon 865 ชิปเซ็ตขวัญใจมหาชนเลยนะครับ ส่วน RAM เนี่ยให้มาถึง8 GB แบบ LPDDR5 ทั้งคู่เลย แล้วก็ความจุนะครับ เริ่มต้น 128 GB แล้วก็มีรุ่น 256 GB เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ รองรับ Micro SD card สูงสุดถึง1 TB พร้อมทั้งแบตเตอรี่ความจุสูงถึง 4,500 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จเร็ว 25 วัตต์นะครับ เรามาเริ่มกันที่การดีไซน์ของ Samsung Galaxy S20 FE เลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Infinity O Display ขนาด 6.5 นิ้วนะครับ Panel เนี่ยเป็นแบบ Super AMOLED ความละเอียดระดับ Full HD Plus แล้วก็จุดเด่นของเขานะครับ มีอัตรา refresh rate สูงถึง 120 Hz ที่สำคัญคือกระจกเนี่ยเป็นกระจกแบบขอบเรียบนะครับ น่าจะถูกใจหลายๆคนเป็นอย่างยิ่ง ตัววัสดุนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็น Gorilla Glass 3 แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบ Optical ฝังอยู่ใต้หน้าจอ ขนาดตัวเครื่องมันก็จะอยู่ระหว่างกึ่งกลางของตัว S20 กับ S20 Plus นั่นเองครับ สีสันหน้าจอของรุ่นนี้นะครับก็ทำได้ดีตามมาตรฐานหน้าจอแบบ Super AMOLED เลยนะครับก็คือให้ความสดให้ความคมชัดเหมาะกับการรับชมคอนเทนต์ทุกประเภท รวมถึงการเล่นเกมด้วยนะครับขนาดหน้าจอเนี่ยผมว่ากำลังเหมาะสมในการใช้งานนะแล้วก็พกพาได้ดีด้วย ส่วนการดูวิดีโอก็ทำได้อย่างเต็มตาอยู่นะครับส่วนการรับชม Netflix ตัวนี้สามารถรับชมแบบ Full HD ได้ด้วยนะครับ ส่วนบริเวณที่ฝังกล้องหน้าตรงนี้เนี่ยนะครับก็แทบจะไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆอยู่แล้ว เพราะว่าปกติตำแหน่งตรงเนี้ยตรงกึ่งกลางด้านบนนะครับมันก็ไม่ได้มีการแสดงผลอะไรอยู่แล้วนะครับ ด้านอัตรา refresh rate 120 Hz เนี่ยนะครับก็ช่วยให้การใช้งานโดยรวมเนี่ยมันดูลื่นไหลขึ้นเยอะเลยนะครับ ยิ่งคนที่เคยใช้หน้าจอ 60 Hz แบบเดิมมานะครับพอเปลี่ยนมาใช้ตัวหน้าจอของ S20 FE เนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย ตั้งแต่การปัดหน้าจอไปมานะครับไปจนถึงการเล่นเกมเลยครับเรียกว่าหน้าจอ 120 Hz เนี่ยมันมีผลทั้งการใช้งานทั่วไปรวมถึงมีผลต่อการเล่นเกมมากๆด้วยนะครับสำหรับดีไซน์ของ Galaxy S20 FE นะครับตัวนี้มันจะมีความคล้ายคลึงกับรุ่นพี่ของเขานะครับก็คือเป็นโมดูลฐานสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัวเครื่องลักษณะแบบนี้เลย แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเรื่องของวัสดุนะครับตัวนี้อย่างที่บอกไปกระจกด้านหน้าเขาเป็น Gorilla Glass 3 แต่ว่าตัววัสดุฝาหลังเนี่ย Samsung เขาใช้วัสดุที่มีชื่อว่า Reinforced Polycarbonate นะครับก็คือเป็นพลาสติกแบบนึงนั่นแหละ แต่ว่ามันมีการออกแบบมาให้เหมือนกับเป็นกระจกนั่นเองนะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าตัวกลาสติก ตัวพื้นผิวนะครับเป็นพื้นผิวแบบด้าน ดูแลรักษาง่ายไม่เก็บรอยนิ้วมือนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับคุณสมบัติในการกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP68 พร้อมลุยในทุกสถานการณ์อีกด้วย ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องนะครับถือว่ากำลังพอดีพอดีที่ 190 กรัมนะครับถือเล่นนานๆก็ไม่ได้รู้สึกเมื่อยมือแต่อย่างใด มาต่อกันที่กล้องถ่ายรูปบ้างนะครับสำหรับกล้องถ่ายรูปของ Samsung Galaxy S20 FE นะครับตัวนี้จะมีกล้องทั้งหมด 4 ตัวนะครับแบ่งเป็นกล้องหน้า 1 ตัวที่ฝังอยู่ใต้หน้าจอ Infinity O นะครับตัวกล้องหน้าเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลแล้วก็มีตัวกล้องหลังด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวเป็นกล้องหลังคุณภาพระดับโปรเลยนะครับประกอบไปด้วยกล้องหลักเลนส์ wide 12 ล้านพิกเซลนะครับทำงานแบบ Dual Pixel มี f-stop อยู่ที่ 1.8 แล้วก็มีกันสั่น OIS ตัวที่2นะครับเป็นกล้องเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide Angle 12 ล้านพิกเซลนะครับ f-stop อยู่ที่ 2.2 ให้มุมมองที่กว้างสะใจถึง 123 องศา แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายนะครับเป็นกล้องซูมแบบ Telephoto 8 ล้านพิกเซลพร้อมระบบกันสั่น OIS รองรับการซูมแบบ 3 เท่า Optical Zoom แล้วก็ซูมได้ไกลสุดๆเลยนะครับได้ถึง 30 เท่าแบบ Space Zoom ระยะทำการของตัวกล้อง Galaxy S20 FE เนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันให้มาครบทุกช่วงการใช้งานเลยนะครับทั้งระยะปกติแบบนี้นะครับจะเห็นว่าระยะปกติเนี่ยถ้าเกิดเราถ่ายในช่วงของวัตถุที่เหมาะสมเนี่ยมันจะสามารถทำ depth ได้ด้วยตัวมันเองเลยนะเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มี f-stop ที่กว้างถึง 1.8 นะครับแล้วก็จะเป็นการถ่ายกว้างแบบ Ultra Wide นะครับ 0.5 จะเห็นว่ามันให้ภาพที่กว้างขึ้นแบบสะใจมากๆ คือเลนส์ Ultra Wide ของ Samsung เนี่ยเป็นเลนส์ที่ถ่ายออกมาได้ค่อนข้างกว้างแล้วก็ได้ความเป็น Ultra Wide สูงนะครับ สุดท้ายก็คือระยะในการซูมนะครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับเลนส์ซูมแบบ telephoto แบบ Optical Zoom 3 เท่านะครับ ก็คือมีตัวกันสั่นด้วยตอนซูมเนี่ยแล้วก็แค่เราเกร็งข้อมือนิดนึงนะครับ ก็จะได้ภาพที่ค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับ ตัว OIS เนี่ยมันช่วยมากเลยทั้งการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็การถ่ายวิดีโอ รวมถึงตัวซอฟต์แวร์การซูมนะครับ ถ้าเกิดเราซูมไปไกลมากๆเนี่ยนะครับ มันก็จะเริ่มทำการสร้างขอบขึ้นมา จะได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังซูมไปอยู่ที่ตำแหน่งตรงไหนนะครับ ไม่เพียงแต่จะได้กล้องฮาร์ดแวร์ระดับโปรแล้วนะครับ ยังได้ตัวฟีเจอร์ของซอฟต์แวร์ที่มีมาให้ไม่แพ้รุ่นพี่เลยนะครับ เริ่มจากโหมดกลางคืนอย่างตัว Bright Night นะครับนี่โหมดกลางคืน Bright Night ตรงนี้ โหมดนี้นะครับไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องในการถ่ายนะครับ แต่ด้วยเซ็นเซอร์รับภาพที่มีขนาดใหญ่กับการประมวลผลแบบ AI Multi Frame นะครับ ก็เลยทำให้ภาพกลางคืนที่ได้เนี่ยมีความสว่าง แล้วก็ได้รายละเอียดที่คมชัดนะครับ แล้วก็มี noise ที่เรียกได้ว่าเล็กน้อยมากๆเลย หรือจะเป็นโหมดสำหรับคนที่ไม่ชอบคิดอะไรเยอะนะครับ อย่างตัว Single Take นี่ตัวนี้นะครับเป็นโหมดที่สามารถเก็บได้ทุกความรู้สึกในช่วงเวลานั้นๆเลยด้วยการถ่ายภาพเพียงครั้งเดียวนะครับ ตัว S20 FE เนี่ยจะเก็บทั้งภาพนิ่งไปจนถึงตัวคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอย่างการใส่ฟิลเตอร์ด้วย ก็เลยทำให้ในการถ่ายภาพ 1 ครั้งในโหมด Single Take เนี่ยนะครับ จะได้ภาพที่หลากหลายรูปแบบนะครับ ก็สามารถมีให้ใช้งานในรุ่นนี้เช่นเดียวกันอย่างนี้เลยนะครับ จะเห็นว่ามันถ่ายทั้งภาพนิ่งนะครับ ภาพวิดีโอที่เป็นรถไฟเคลื่อนไหว แล้วก็มีการใส่ฟิลเตอร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็มีทำเป็นวิดีโอสั้นๆ แบบเร็วๆนะครับ แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะ ก็เป็นลูกเล่นที่มีมาให้ใช้งานในรุ่นนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาต่อกันที่การถ่ายวิดีโอบ้างนะครับ แม้ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะรองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุดเนี่ยไม่เท่าพวกรุ่นพี่ๆ อย่างพวกความละเอียด 8K นะครับ แต่ก็ได้ความสามารถในการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุดถึง 4K 60 เฟรมเลยนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อย่าง 4K Video Snap เนี่ยก็สามารถทำได้ในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เช่นเดียวกันนะครับ โดย 4K Video Snap เนี่ยจะเป็นการ ถ่ายภาพจากวิดีโอความละเอียดสูงที่เราบันทึกมาก่อนหน้านี้นะครับ สมมติว่าเราชอบช็อตไหนก็ให้ทำการ snap ได้เลยทันทีนะครับ ภาพที่ได้ก็จะมีความละเอียดที่สูงแล้วก็คุณภาพที่ดีเลยทีเดียวอันนี้ผมทำให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ต้องถ่ายที่วิดีโอความละเอียด 4K ก่อนนะครับ แบบนี้ผมเลือก 4K 60 เฟรมเลย แล้วผมก็ทำการบันทึกวิดีโอนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ไว้ ปุ๊บแล้วผมก็ ลองขยับนิดนึงเพื่อให้เป็นภาพวิดีโอนะครับบันทึกเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาทำการดูวิดีโอตรงนี้นะครับ ในขณะที่เรากำลังเล่นวิดีโออยู่นะครับเนี่ยมันจะมี ไอคอนข้างบนตรงนี้นะครับ ผมสามารถกดเพื่อเป็นการทำ snap ภาพ 4K ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยนะครับคือภาพที่ผม snap มาจากวิดีโอเมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ารายละเอียดเนี่ยเก็บมาได้อย่างคมชัดมากๆเลยนะครับ นี่คือฟีเจอร์ที่เรียกว่า 4K Video Snap ครับ นอกจาก Galaxy S20 FE เครื่องนี้นะครับจะถ่ายวิดีโอ 4K ได้แล้วนะครับ มันยังมาพร้อมกับฟีเจอร์อย่าง Pro Video ด้วยนะครับ Pro Video เนี่ยปรับตั้งค่าได้ละเอียดมากๆ แล้วก็ยังมาพร้อมกับการสั่นอย่างตัว Super Steady ด้วยนะครับ แต่ว่าในตัว Super Steady เนี่ยที่สามารถทำให้ภาพมันนิ่งได้เหมือนกับการใช้ gimbal เนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่า ควรใช้ Super Steady ในที่ที่มีแสงมากพอสักหน่อยนะครับ จะให้คุณภาพของวิดีโอที่ดีที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดในการถ่ายวิดีโอเนี่ยเราไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเร็วมากนะครับ แค่เดินถ่ายเรื่อยๆ ชิวๆเนี่ยผมว่าโหมดวิดีโอปกติที่ไม่ต้อง Super Steady เนี่ยมันก็ถ่ายออกมาได้นิ่งระดับหนึ่งแล้วเพราะว่ามันมี OIS นั่นเองนะครับส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซลของ Galaxy S20 FE นะครับ ก็ให้ภาพถ่ายที่คมชัดนะครับ มีโหมดตัว Beauty มาให้ใช้งานนี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวฟิลเตอร์มาให้ด้วยนะ นอกจากนี้นะครับยังมีโหมดอย่าง Live Focus นะครับที่สามารถถ่ายเซลฟี่ได้แบบหน้าชัดหลังเบลอมาให้ใช้งานด้วยนะครับ ก็จะตัว Live Focus จะซ่อนอยู่ตรงนี้ เราก็กด Live Focus นะครับก็จะเห็นว่าเขาจะทำการละลายฉากหลังให้ละลายนะครับ แล้วก็ตัวแบบยังคงชัดอยู่นะ ก็จะทำให้การถ่ายภาพเซลฟี่เนี่ยมันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับตัวกล้องหน้าของ Galaxy S20 FE นะครับยังสามารถทำให้มุมภาพมันกว้างเพิ่มจากเดิมได้เล็กน้อยด้วยนะครับ ในกรณีที่ตัวเครื่องนะครับตรวจพบว่ามีใบหน้านะครับอยู่บนเฟรมมากกว่า 1 คนขึ้นไปแบบนี้นะครับ เขาจะทำการขยายเห็นไหมมุมของภาพมันจะกว้างขึ้นมาแล้วนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการถ่ายตัวเองกับฉากหลังที่มันสวยๆหน่อยนะครับเซลฟี่ตัวเองกับฉากหลังสวยๆหน่อยก็จากปกติมันจะเป็นตัวรูปคนรูปเดียวใช่ไหมครับก็กดไปที่คน 2 คนก็จะได้ภาพเซลฟี่ในมุมกว้างมากขึ้นนั่นเองนะครับมาต่อกันที่ประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 4G LTE หรือว่าตัว 5G เนี่ยผมว่ามันไม่น่าใช่ปัญหาแล้วเพราะว่าชิปอย่าง Exynos 990 หรือแม้แต่ตัว Snapdragon 865 น่ะเมื่อรวมกับ RAM 8 GB นะครับก็ถือว่าเป็นระดับท็อปในปี 2020 นะครับ มันแรงพอจะเล่นเกมทุกเกมที่มีให้ดาวน์โหลดบน Google Play Store หรือว่า Galaxy Store ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังแรงพอที่จะปรับ frame rate ได้สูง 120 เฟรมในเกมที่รองรับด้วยนะครับ ในการทดสอบเกมเนี่ยผมก็ทดสอบเกมกับ Galaxy S20 FE ไปได้หลายเกมนะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับการมาใช้เล่นเกมจริงๆนั่นแหละครับ ด้วยชิปเซ็ตที่แรงแบบสุดพลัง รวมถึงตัวซอฟต์แวร์ช่วยประมวลผลนะครับ ในตัวของเกม Launcher เองนะครับ ก็เรียกได้ว่าปรับแต่งมาดีทีเดียวนะครับ เรื่องความร้อนระหว่างการเล่นเกมเนี่ย เครื่องรีวิวที่ได้รับมาที่ผมได้รับมาเนี่ยเป็นตัวชิป Snapdragon 865 ก็มีความร้อนเกิดขึ้นพอประมาณนะครับ ถ้าเกิดเล่นเกมต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบหนักจนทำให้เครื่องหน่วงหรือว่า frame rate ตก ส่วนในเกมที่รองรับ frame rate สูงๆนะครับ หลายเกมเนี่ยก็ยังคงต้องเลือกนะครับระหว่างภาพสวยสุดกับ frame rate แบบลื่นสุดๆนะครับ อย่างเช่นเกมอย่าง PUBG เนี่ย ถ้าเกิดต้องการ frame rate ระดับ Extreme เนี่ยมันจะปรับแต่งภาพได้แค่ความละเอียด HDR เท่านั้น ถ้าเกิดต้องการภาพระดับ Ultra HD หรือว่าภาพที่มันคมชัดสุดๆนะครับ frame rate เนี่ยก็จะลดลงมาเหลือแค่ระดับ Ultra เป็นต้นนะครับ ส่วนเกมปกติที่รองรับแค่ 60 เฟรมเนี่ย อย่าง ROV อันนี้ก็เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ ส่วนการตอบสนองหน้าจอนะครับ รุ่นนี้เนี่ยหน้าจอ 120 Hz เนี่ยเขาจะมี Touch Sampling Rate นะครับสูงถึง 240 Hz ในการตอบสนองหน้าจอในการสัมผัสหน้าจอเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะไร้ delay เลยก็ว่าได้นะครับมันจะเป็นจังหวะการหมุนตัวจังหวะการยิง หรือว่าการกด skill เนี่ยก็มีความแม่นยำที่สูงมากเลยทีเดียว ตอนนี้นะครับผมอยู่ในเกม PUBG Mobile นะครับอย่างที่บอกไปแหละว่าตัวนี้ในการปรับตั้งค่านะครับกราฟิกเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีข้อจำกัดประมาณนึงถ้าเกิดเราต้องการเล่นใน frame rate ที่สูงนะครับอย่างอันนี้ผมเปิด frame rate แบบ Extreme ไว้จะเห็นว่าเวลาที่เราเลื่อนเนี่ยมันก็จะรู้สึกถึงความลื่นไหลได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมต้องการภาพความละเอียดชัดๆอย่าง Ultra HD เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเขาจับเห็นไหมตัว frame rate เนี่ยมันลดลงมาเหลือแค่ Ultra นะครับก็คือจะสุดแค่ Ultra เท่านั้นเองนะครับมันก็ต้องเลือกนะระหว่างภาพสวยกับเกมลื่นนะครับส่วนตัวผมว่าถ้าเกิดเลือกตัว frame rate ที่ลื่นเนี่ยน่าจะมีผลมากกว่านั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมลืมบอกไปว่าลำโพงของ Galaxy S20 FE ครับตัวนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอด้วยนะครับบนล่างตรงนี้ก็ทำให้การเล่นเกมการรับชมภาพยนตร์เนี่ยได้อรรถรสมากขึ้น อีกเกมหนึ่งนะครับที่รองรับตัว frame rate สูงๆนะครับก็จะมีตัว Call of Duty Mobile ตัวนี้เนี่ยนะครับ Samsung Galaxy S20 FE สามารถปรับตัวกราฟิกได้ถึง Very High แล้วก็ปรับ frame rate ได้ในระดับ Max นะครับก็เราไปลองเล่นกันในเกมเลยครับ อันนี้ผมเล่นในโหมด Battle Royale นะครับแบบที่คล้ายๆกับตัว PUBG นะครับแล้วก็เป็นภาพแบบ Call of Duty เนาะมันก็จะมีภาพผมว่าภาพของเกมนี้มันค่อนข้างจะสวยกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือพอมันเล่นบน S20 FE ที่แบบจอมันลื่นๆแล้วก็รองรับ frame rate สูงๆแบบนี้นะครับยิ่งผมว่ามันยิ่งเล่นง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะครับจะเห็นว่าในการที่ตัวละครผมวิ่งไปอย่างนี้นะครับก็จะมีความลื่นไหลนะแล้วก็ในการแบบตอบสนองหน้าจอนะสมมติเราหมุนซ้ายหมุนขวามันจะติดนิ้วเลยสังเกตนิ้วผมดีๆนะครับตรงนิ้วผมเนี่ยดึงไปทางซ้ายตัวก็หมุนไปทางซ้ายนะครับดึงทางขวาก็หมุนไปทางขวาอย่างนี้เลยนะครับมันก็ทำให้เราได้เปรียบคนอื่นเนาะรวมถึงในการลั่นกระสุนนะครับกดปุ๊บมันก็ฟันปั๊บอย่างนี้นะครับ ถ้าเทียบกับพวกมือถือที่เป็น 60 Hz อะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็จะตอบสนองได้เร็วกว่าประมาณเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเกมนึงนะครับที่ผมทดสอบก็คือเกม Shadowgun Legends นะครับเกมนี้ก็รองรับภาพแบบ 120 เฟรมเหมือนกันนะครับก็เลยเอามาทดสอบเล่นให้ดูกันนะครับบน Galaxy S20 FE นี่นะครับจะเห็นว่าในการเคลื่อนไหวของตัวละครเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยนะครับว่ามันมีความลื่นไหลมากกว่ารวมถึงในการยิงนะครับการล็อกหลบศัตรูต่างๆนะครับ เนี่ยสามารถทำได้อย่างแม่นยำโอ้โหนี่ หลบหน่อย นี่นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ภาพสวยแต่ว่า ตัว S20 FE นะครับก็สามารถเล่นออกมาได้เป็นอย่างดี ในด้านของการเชื่อมต่อนะครับ Galaxy S20 FE ในรุ่น 5G เนี่ยตัวนี้รองรับการใช้งาน 5G ในไทยทันทีแบบไม่ต้องรออัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ รองรับ 5G ทั้งแบบ SA และ NSA บนคลื่นความถี่ N28 แล้วก็ N41 นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้บริการในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi มาตรฐาน Wi-Fi 6 รองรับบลูทูธ 5.0 แล้วก็มี NFC ด้วย ความจุในตัวเครื่องของ Galaxy S20 FE นะครับ อย่างที่บอกไปนะ มีให้เลือกทั้ง 128 GB แล้วก็ 256 GB เป็นแบบ UFS 3.0 นะครับ อ่านเขียนได้อย่างรวดเร็ว รองรับ Micro SD card เพิ่มอีกสูงสุดถึง1 TB แล้วก็รองรับฟีเจอร์ในการถ่ายโอนไฟล์นะครับ Nearby Share สามารถส่งไฟล์ให้กับ Galaxy เครื่องอื่นได้อย่างง่ายๆเลย แล้วก็เมื่อพูดถึงตัว Nearby Share แล้วนะครับ ที่เป็นการแชร์ไฟล์แบบไร้สายแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีฟีเจอร์ไร้สายอย่างหนึ่งที่รุ่นนี้ทำได้ด้วยนะครับ อย่างตัว Wireless DeX นะครับ ปกตินะครับสมาร์ทโฟน Samsung เนี่ยเวลาที่เราเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะสามารถเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเป็นให้มันคล้ายๆคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ก็คือเป็นฟีเจอร์ของตัว Samsung DeX นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้มันล้ำขึ้นมาอีกเพราะว่าเราสามารถทำ Wireless DeX นะครับ แชร์ภาพ ขึ้นบนจอทีวีนะครับด้วยการทำ Miracast เลยนะครับ ก็ทำให้เราไม่จำเป็นต้องต่อสายต่อไปนะครับ ก็จะ cast ภาพจากตัว S20 FE เนี่ยขึ้นไปเลยนะครับ มาต่อกันที่เรื่องแบตเตอรี่และการจัดการพลังงานบ้างนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยของ S20 FE ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงถึง 4,500 มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวเครื่องก็ไม่ได้ถือว่าหนาจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวผมที่ได้ลองใช้มาเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้เล่นเกมเยอะๆจริงๆนะครับ ก็สามารถใช้งานหมดวันได้สบายๆ แต่ถ้าเกิดมีการเล่นเกม มีการเปิดหน้าจอค่อนข้างบ่อย อันนี้ก็ต้องมีการพก power bank หรือว่าอาศัยการชาร์จระหว่างวันด้วย ส่วนการชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้รองรับการชาร์จเร็ว 25 วัตต์ Fast Charging นะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สาย 15 วัตต์ Wireless Charging แล้วก็ที่สำคัญคือรองรับการชาร์จไร้สายให้กับอุปกรณ์อื่นนะครับ ก็คือเปลี่ยนตัวมันเองเนี่ยเป็นเหมือนกับแท่นชาร์จไร้สายนะครับ ด้วยตัวฟีเจอร์อย่าง Wireless Power Share อีกด้วย ภาพรวมของ Samsung Galaxy S20 FE นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า Samsung เนี่ยทำมาเพื่อแฟนสายฮาร์ดคอร์โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นชิปเซตที่แรงสุดๆนะครับ รวมถึงกล้องระดับโปรอยู่ในดีไซน์ที่คุ้นเคยแบบนี้ ที่สำคัญเลยนะครับ คือราคาเนี่ยทำไว้ดีมากๆ ในราคาเริ่มต้นเพียง 20,900 บาทนะครับ ในรุ่น 4G LTE แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับพรีออเดอร์ก่อนวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะครับ ในราคา 20,900 บาทเนี่ย Samsung จะอัปเกรดจากรุ่น 4G LTE เป็นรุ่น 5G นะครับ ได้ใช้ชิป Snapdragon 865 ไปเลย หรือถ้าเกิดตั้งใจซื้อรุ่น 5G อยู่แล้วนะครับ ก็มีโปรในตัวความจุ 256 GB นะครับ ก็จะได้รับส่วนลดไปเลย 3,000 บาท ทำให้ราคาเนี่ยจากปกตินะครับ 25,900 บาทเนี่ยจะเหลือเพียง 22,900 บาทเท่านั้น แนะนำให้พรีออเดอร์เลยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังได้รับสิทธิพิเศษอื่นๆ อย่างเช่น Galaxy Butler Silver นะครับ แล้วก็จะเป็นสิทธิ์ฟรี YouTube Premium 4 เดือน แล้วก็ได้รับฟรีประกันจอแตกผ่านทาง Samsung Care ด้วยนะครับ เมื่อซื้อ Samsung Galaxy S20 FE ทุกรุ่นผ่าน samsung.com สำหรับรีวิวของ Samsung Galaxy S20 FE นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่สงสัยประเด็นอะไรกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็สำคัญเลย คอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าถ้าซื้อ S20 FE จะซื้อสีอะไรนะครับ รอบนี้มีสีให้เลือกเยอะมากๆเลย ก็อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel SPECPHONE TV ของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ